ป๊าดดูท่านพี่ผู้ชม ป๊าดโถ ป๊าด <laughs> พี่เตือเจอมาสตาเกะ ป๊าดโถ อุ้ยดอกใหญ่
ดอกเลย
ปีจะไปคว้ามันนักปนบังคว้าอีวะ
กะ
ดี มันจะไปอันทำลายอันนี้มันไงหางมันไง ก่อยเอา
มันก็ปีแล้ว
ตอมตอมเอาตอมตอมแม่ จะไปคว้า <laughs> อีจ้า
หากมันอยู่ดินบน
ก็ตอมตอมเอาตัวอัน ต้นมันกะ ป๊าดโถ
ว้าไทยถูกวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพังแต่พังแต่ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้
โอ้
มันใหญ่แต่ใหญ่ว่ะ
ยดอกเบลอเลยนี่ เห็ดมัตตะเกค่ะ
เจ้าของมาสตาเกะดอกใหญ่เลยนะเนี่ย
โอ
ป๊าดโถพี่ อุ้ยงามอ่ะ ป๊าดโถดอกนี่ใหญ่ขนาด
หอม
แหละไปไหนไหน ลองมาสูดดมดูสิ โอ้ยหอม อีพ่ออีแม่ <laughs> ป๊าดโถดู อุ้ยดอกใหญ่ขนาด นี่ยิ่งใหญ่กว่าวันก่อนอีก แปลงไม้ไว้ไม้ไว้
ปีตึงเอานี่กล่องไว้นี่แหละแต่ว่าปีตึงว่าจะมาเชาะเนี่ย ถ้ามาปะมากับปะอยู่นะ
เออ
เพราะมันกำลังอัน
หน้าบุญอีกลุงสองคนมันนี่ตะกี้เนาะ เจอจนได้ ปีที่แล้วก็ได้ตรงนี้นะคะ กลับมาที่เดิม
ดอกใหญ่เนาะแม่เนาะ
ใหญ่กว่าเมื่อวานปีที่แล้วป๊าดสุขา ขา
<laughs>
ตายตายตายไปเตือน
มังห้ามันเนาะ
โอ้ยดอกใหญ่นี่เป็นปุ่นละสองสามใบพวก
เนาะ ปีนี้มันมีอะเนาะ
ป๊า
ชวนมัน
ด
ข้างๆอ่ะ
หอมไหนดมดีๆ ดมดม ดมโชว์
ชื่นใจ มาดามหอมชื่นใจ
มาดามหอมชื่นใจ
โอ้ย โอ้ย
ตายตาย
ไอ้สองตัวในเสียงมัน
เออ
ใจ
ดีนะเมื่อกี้คนญี่ปุ่นอยู่แถวนี้
มันบอกว่ายาต้าอีหว่ากูมันไปปลาเห็นมาตะเกะ
เออ ได้ยินมันไงมันบอกมิสอาตานี่นะ บันแน่มันอาจจะไปเจอที่อื่นก็ได้เนาะ ได้ยินเสียงคนญี่ปุ่นบอกเจอแล้วนึกว่าไอ้นี่
ดอกเลย
โอ้ยโชคดีไปเตือน
มีถุงก็ตัว
ฮะ
ตัวมีถุง
มาสตาเกะวันนี้คือโอ้โหหนามากมีความหนา หนาหนา ใหญ่อวบดูเห็ดปลวกของเรานะคะ ขนาดเห็ดปลวกของเราว่าอวบแล้วนะ นี่ดูมาสตาเกะก่อน ดูราชาแห่งเห็ดก่อน ขนาดไหน สุดยอด ดอกยักษ์ใหญ่มาก
อึกอึกผู้เดียวเลย
มานะคะกินข้าว
อันนี้
น้ำพริกอันนี้น้ำพริกเห็ดปลวก
โดนมันโดนอันนี้ลวก
อร่อยมาก
ใส่ถังมาด้วย
ผัดเห็ดปลวก
ใส่ข้างนอกมายี่จัง
อันนี้ต้มจืดเห็ดปลวกโอ้ยน่าจะเป็นเห็ด
ของบ้านเราเหรอ
ฟักทอง
ไออะไร
นี่มีข้าวเหนียว
ปลาเส้นนะพี่
ปาด
เขาเรียกอะไรนะหัวกล้วย